ตอนนี้อยู่กับ เต็นท์หนมเทียนนะก็คือตอนนี้ครับฝนกำลังลงเต็มที่เลยครับ ผมกำลังดูว่ามันจะรอดไหมจะซึมไหม ตอนนี้ยังไม่พบการรั่วซึมใดๆนะครับอยู่ได้ครับเพราะมันไม่มีพื้นด้วยอะไรด้วยนะ ด้านบนนี้จะเป็น ช่องระบายอากาศให้เรานะครับเนี่ยอากาศก็จะเข้าทางด้านนี้นะครับระวังว่าอยู่ข้างใน นิ่งๆหน่อยครับนี่เก็บของเข้ามาข้างในครับ โดยรอบ อันนี้ผมอยู่บน ผมอยู่บนเตียงนะเตียงสนาม จะเป็นเตียงสนามครับ แบบนี้ประมาณนี้ครับ มันก็เหมาะ อย่างเงี้ยครับน้ำก็จะไหลลงไปเลยครับน้ำจะไหลลงแล้วซึมลงดินไปเลยครับ นี่เวลาเรากางก็ดูเรื่องของ น้ำด้วยครับดูเรื่องของน้ำดูเรื่องของทางน้ำครับ นี่กำลังเต็มที่เลยนะฝน ไฟโย